ยิ่งบ่นลูกยิ่งเบื่อ ยิ่งดุด่าลูกยิ่งดื้อ ยิ่งตะโกน ลูกยิ่งต่อต้าน มาพบกับ 3 ความลับที่ทำให้ลูกอยากฟังและก็อยากร่วมมือกับคุณมากขึ้น โดยที่คุณไม่ต้องบ่น ไม่ต้องดุด่า ไม่ต้องตวาดตะคอกตะโกนหรือขึ้นเสียงใส่กันค่ะ คุณยอมรับไหมคะว่า แม้ว่าขึ้นเสียงดุด่าตะคอกตะโกนแบบนั้นน่ะ ไม่รู้นานเท่าไหร่แล้ว แต่มันก็ไม่ work ใช่ไหมคะ นอกจากมันไม่ work แล้วสุดท้ายใครคะที่ต้องมานั่งเสียใจ รู้สึกผิด รู้สึกแย่กับตัวเองมาก ก็เราใช่ไหมคะ คือมันไม่ work ทำกี่ครั้งมันก็ไม่ work วิธีที่ได้ผลอยู่ในคลิปนี้ค่ะ ความลับข้อที่ 1 นั่นก็คืออย่าบ่น มันอาจจะค้านกับที่ผ่านมาเลยก็ได้นะ อาจจะค้านกับประสบการณ์ที่คุณเคยผ่านมา บ่นคือแบบว่าซ้ำแซะบ่นบ่นบ่นอยู่นั่นน่ะ แล้วเวลาบ่นเนี่ยคุณทำไงรู้ป่ะ คือเราพูดในสิ่งที่เราไม่ต้องการจะเห็น ก็คือแบบอ๋อทำไมไม่อาบน้ำสักที ทำไมไม่ทำการบ้าน ทำไมไม่ส่งงาน เวลาเราบ่นคุณอย่าคิดนะคะว่าลูกเขาจะตั้งใจฟังสิ่งที่คุณบ่นมันไม่จริง ใครจะมานั่งฟังคนบ่น คุณแค่อ้าปากอะลูกเขาปิดหูปิดตาไปหมดแล้วค่ะ วิธีพูดคือยังไง ไม่ต้องบ่นแต่ให้พูดถึงสิ่งที่เราต้องการให้เขาทำแบบตรงๆเลย หลักการนี้เขาเรียกว่าหลักการออกซิเจนแมสค่ะ เคยโดยสารบนเครื่องบินใช่ไหมคะ คุณแอร์โฮสเตสเขาพูดว่าอะไรคะเขาสาธิตเรื่องความปลอดภัย เวลามีเหตุการณ์นะฉุกเฉินอากาศในเครื่องมันไม่ปกติออกซิเจนแมสจะลงมาจากข้างบน ให้คุณทำอะไร ให้คุณใส่ให้ตัวเองก่อน แล้วค่อยช่วยเหลือคนที่มาด้วยเขาไม่ได้บอกว่าอย่าใส่ให้คนอื่นนะ อย่าใส่ให้คนอื่นนะ อย่าใส่ให้คนอื่นนะ ใส่ให้ตัวเองก่อนค่ะ นี่คือหลักการที่เราจะเอาไปพูดกับลูกค่ะ เห็นความแตกต่างหรือยังคะ สั่งแบบชัดเจนกับการบ่นพูดว่าไม่ให้เขาทำอะไร เดินดีๆลูก ถือแก้วน้ำให้ระมัดระวังลูก ถือแก้วน้ำแบบนั้นแหละลูกดีแล้ว ถือจานแบบนั้นแหละลูก วิธีที่2 อันนี้ก็เจ๋งมาก นั่นก็คืออย่าซ้ำ ซ้ำคือแบบเวลาเราเรียกเขาอะเราเรียกครั้งที่1แล้ว แล้วเขายังไม่ลุกไปทำอะเราก็เรียกอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็เรียกอีกครั้งหนึ่งเนี่ยเรานะอยู่ห้องหนึ่งนะแล้วลูกอยู่อีกห้องหนึ่งอะแบบนี้ยิ่งมันเลยค่ะ พอเราเรียกใช่ปะเรียกปุ๊บเขาก็ไม่ได้ยินเขาก็ไม่ฟังเขาก็ไม่ไป มันก็เลยทำให้เราโมโห เพราะฉะนั้นให้เปลี่ยนค่ะ เดินมาหาเขาค่ะ ไม่ว่าเขาจะอยู่ในส่วนไหนของบ้านก็ตาม เดินไปหาแล้วก็พูดกับเขาแบบน้ำเสียงดีๆ ใจเย็น ไม่ต้องเท้าเอว ไม่ต้องกอดอก ไม่ต้องหน้ายักษ์เอาหน้าสวยๆ คุณไปยืนอยู่ตรงนั้น ไปยืนอยู่ตรงนั้นปุ๊บ แล้วเดี๋ยวเขาจะเห็นค่ะว่าแม่มายืนอยู่ เขาก็จะเงยหน้าขึ้นมามอง ตรงนั้นแหละค่ะ ให้เราบอกเขาไป สั้นๆ ชัดๆ ว่าให้เขาทำอะไร อาบน้ำลูก ยิ้มยิ้มนางฟ้าจำไว้นะคะ เขาก็จะอยากฟังเรา ความลับข้อ 3 ก็คือ อย่าสั่ง มันไม่มีใครหรอกที่อยากจะรับคำสั่งไปตลอดชีวิต สิ่งที่เราทำได้คือโน้มน้าวใจ โน้มน้าวใจเนี่ยเป็นวิธีที่ดีมาก มันเหมือนกับการปลูกเมล็ดพันธุ์ในใจลูกค่ะ ปลูกเมล็ดอะไรดีๆอะลงในใจลูก พอเราปลูกลงไป เราก็ไม่ได้มองว่าไอ้ต้นไม้เนี่ยที่เราปลูกวันนี้มันจะต้องงอกมาภายในชั่วข้ามคืน เราไม่ได้คิดอย่างนั้นใช่ไหมคะ แล้วถ้าเรารดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์นั้นอย่างสม่ำเสมอ ต้นไม้นั้นน่ะที่เราเฝ้าดูแล มันก็จะงอกงามขึ้นมาในใจของลูกเรา ยกตัวอย่างนะคะ ก็จะมีหนังสือดีๆที่บ้านแบบเยอะมาก แล้วเราก็อยากให้ลูกอ่าน เรารู้ว่าข้อมูลนี้มันดี ขอแค่เขาอ่าน ขอแค่เขาอ่านสักนิดนึง มันก็จะดีกับชีวิตเขาแล้ว ชีวิตเขาจะมีแต้มต่อมหาศาลเลย ถ้าเขารู้ข้อมูลดีๆแบบนี้ เมื่อก่อนเอวาก็แบบอ่านสิเล่มเนี้ย อ่านมันดีเข้าใจไหมต้องอ่าน ยัดใส่มือเขา เขาก็แบบก็ไม่ได้สนใจ หรือถึงแม้ว่าวันนั้นเขาจะยอมอ่าน แต่วันต่อไปเขาก็ไม่ได้สนใจจะหยิบมาอ่านค่ะ เอวาก็เลยเปลี่ยนวิธีใหม่ เราลองหย่อนเมล็ดพันธุ์ลงไปสิ เอวาก็เริ่มพูดในสิ่งที่ดีของหนังสือเล่มนี้ พูดว่าข้อมูลในนี้มันเปลี่ยนชีวิตแม่ยังไง มันทำให้แม่ทำเรื่องนี้สำเร็จได้ยังไง มันทำให้ชีวิตแม่ดีขึ้นได้ยังไง พูดกับเขาบ่อยๆ เพราะเราไม่ได้คิดนี่ว่าชั่วข้ามคืนต้นไม้ต้องโตถูกปะล่ะ จนวันหนึ่งค่ะ เมื่อเมล็ดพันธุ์นั้นน่ะมันงอกงามในใจลูกแล้ว เขาก็เป็นคนถามขึ้นมาเองเลยว่า แม่คะไอ้หนังสือนั้นนะคะที่แม่พูดถึงอะมันอยู่ตรงไหนคะ หนูอยากอ่าน ขอให้ข้อมูลในวันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของความสุขและบรรยากาศที่ดีในบ้านของคุณค่ะ เอวามั่นใจว่าข้อมูลในวันนี้จะทำให้ลูกน่ารักขึ้นในสายตาของคุณ และคุณก็น่ารักขึ้นในสายตาของลูกด้วย เอาไปใช้นะคะ และสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่สนใจเรียนรู้วิธีการใช้คำพูดกับลูกและคนในครอบครัว วิธีที่ใช้ได้ผล วิธีที่ใช้ได้จริง ครูไอวี่แนะนำคู่มือแห่งการใช้คำพูดเล่มนี้ค่ะ คู่มือที่พ่อแม่ควรมี อีบุ๊กคำพูดสร้างลูกให้เป็นเลิศ คุณจะได้รู้วิธีพูดที่สร้างกำลังใจให้ลูกได้ผล 100% วิธีพูดให้ลูกกล้าตัดสินใจและมีความคิดเป็นของตัวเอง เทคนิคระงับอารมณ์โกรธทันที ไม่เผลอระเบิดอารมณ์ใส่ลูก วิธีพูดตักเตือนลูกแบบบัวไม่ช้ำ น้ำไม่ขุ่น ลูกเข้าใจและไม่ทำผิดซ้ำ เคล็ดลับสร้างบ้านให้เป็นพื้นที่ปลอดภัย ที่ทุกคนอยากกลับมาคุย มาเจอกัน มาใช้เวลาร่วมกัน เนื้อหาเข้มข้น 21 บท ตกผลึกจากหนังสือชั้นนำระดับโลกมากกว่า 40 เล่ม มากกว่า 10,000 ครอบครัว ได้เรียนรู้แล้ว ได้รับประโยชน์ และได้รับผลลัพธ์ที่ยอดเยี่ยม อีบุ๊กไฟล์หนังสืออัจฉริยะ เรื่องคำพูดสร้างลูกให้เป็นเลิศ เล่มละ 890 บาท Audio Book ฟังเสียงทรงพลังครูไอวี่อ่านให้ฟัง พร้อมรับไฟล์หนังสือฟรี ราคาชุดละ 1,690 บาท สนใจเป็นเจ้าของทักได้ที่ Line @kruivy หรือทัก inbox ของเพจนี้มาก็ได้ค่ะ พิมพ์บอกทีมงานว่า e-book คำพูด เพราะคำพูดของพ่อแม่เปลี่ยนอนาคตของลูกได้ คำพูดดีๆที่พ่อแม่พูดทุกวัน สร้างสรรค์อนาคตให้ลูกได้ ครูไอวี่ สวัสดีค่ะ